ค่ะ
สวัสดีค่ะพี่หนูแหม่ม
อันนี้มีอะไรมั่งอะเล่าให้ฟังหน่อยสิหอมมาก
ตัวนี้เป็นกาแฟค่ะตัวนี้ก็คือมีสองสูตรเลยเป็นสูตรลาเต้กับกาแฟดำ
อันนี้ที่พี่หนุ่มกินนี่คือ
เป็นสูตรลาเต้ค่ะ
ลาเต้คุณผู้ชมหอมแล้วก็อร่อยรสชาติกลมกลมกลมกล่อมเลยค่ะหนูใส่อะไรลงไปอันมันมียังไงบ้างมันช่วยเรื่องอะไร
ใช่ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าแต่ก่อนคือหนูอะเคยหนัก70เลย
No ไม่จริง
ใช่ จริงค่ะใช่
จริงเหรอแล้วหนูทำยังไงอะ
ก็แต่ก่อนเนี่ยเคยแบบเหมือนทำงานเยอะมากเหมือนพอเรียนจบมาค่ะแล้วก็เหมือนแบบไม่ได้ดูแลตัวเองทานดึกตลอดจนน้ำหนักอะพุ่งขึ้นไปแบบ70กิโลเหมือนในภาพเลย
อืมอืม อืม ไหน
คือแบบตัวใหญ่มากใช่ค่ะแล้วก็เหมือนพอเราเหมือนโดนเหมือนแบบว่าเหมือนหนูไปออกรายการไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะทางออนไลน์เราก็เหมือนแบบโดนบูลลี่ว่าแบบอุ้ย
<laughs> อืม อืม โอ้ยใจร้ายอ่ะ
เป็นเจ้าของแบรนด์เจ้าของโรงงานยังแบบน้ำหนักอย่างนี้อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องกลับมาดูแลตัวเองแล้ว
อืม
ใช่ก็จุดเริ่มต้นเลยนะคะก็เริ่มปรับการทาน
อือหือ
ค่ะก็เหมือนแบบลดของหวานของเค็มอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีการแบบ
เข้ากระบวนการอด
ใช่ลดดีกว่าแล้วก็มีการแบบว่าเหมือนออกกำลังกายด้วย
<laughs> อือหือใช่
ใช่ค่ะแล้วก็ตัวหนูเองอ่ะเป็นคนติดคาเฟอีนมาก
อือหือ
ทานกาแฟทุกวันแล้วปกติเนี่ยกาแฟแก้วหนึ่งก็คือประมาณ200แคล300แคล
อือหือ อยู่แล้วใช่
ใช่แล้วมีนมมีน้ำตาล
มันถึงจะอร่อยไงฮะอืม
ใช่หนูก็รู้สึกว่าอุ้ยเราทำยังไงดีที่เราจะลดแคลอรี่ต่อวันใช่แล้วก็ทานให้แบบไม่เสียสุขภาพด้วยค่ะก็จุดเริ่มต้นเลยค่ะก็ทำกาแฟตัวนี้มา
เหล่านั้นได้ อือหือ จากวันนั้นถึงวันนี้นานแค่ไหนแล้วทำไมหนูถึงเหลือตัวแค่นี้ได้
ก็ลงไปประมาณ30กิโลค่ะ
เหมือนกับคนหนึ่งเลยนะแป้งคนหนึ่งเลยลูก
ใช่ คือช่วงแรกๆที่ลงหนูเดินไปไหนไม่มีใครจำได้เลย
อืม
พอเดินผ่านไปนี่คือเขาไม่ทักเลยนะ เขาไม่รู้ว่าเป็นหนู
อือหือ
เพราะมันต่างมากค่ะ
นานแค่ไหน นานแค่ไหนลูก
ประมาณ6เดือนค่ะ
อือหือ
ใช่ค่ะ
แล้วในนี้มีอะไรบ้างมันถึงจะเรียกว่าเป็นกาแฟที่ดูแลสุขภาพโดยตรง
ค่ะ ค่ะ อย่างตัวกาแฟของเราอะค่ะ ปกติก็คือมี1แก้วแค่40แคลอรี่
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็มีสารสกัดที่ช่วยในเรื่องของการเผาผลาญแล้วก็คุมหิว
อือหือ
ถ้าใครที่ชอบทานจุกจิกคือกินติดกินขนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ติดกินกาแฟ
ใช่ติดกินกาแฟ
จะร้อนหรือเย็นก็ตาม
ใช่ค่ะก็คือสามารถทานตัวเนี้ยแทนได้เลยแล้วก็ทานเช้าหรือแบบเหมือนทานตอนเช้าตอนเย็นก็คือทานแทนมื้ออาหาร
อือหือ ไม่ได้มีผลอะไรกับการถ่ายท้องใช่ไหม
ก็มีช่วยในเรื่องของขับถ่ายด้วยค่ะมีสารสกัดจากธรรมชาติหลายอย่าง
อือหือ แต่ไม่ได้ปุ๊ดไม่ได้ปุ๊ดไม่ได้ป๊าใช่ไหม
ไม่ค่ะไม่ค่ะ
เหมาะกับใครบ้าง
ค่ะสามารถทานได้ทุกวัยเลยค่ะเป็นคุณผู้หญิงคุณผู้ชายอะไรเงี้ยทานได้หมดเลย
แต่ละสูตรล่ะคะมันตอบโจทย์เรื่องอะไรบ้าง
คือตอนแรกอะแป้งอะมีแค่สูตรลาเต้สูตรนี้สูตรเดียวใช่ค่ะแล้วก็
ค่ะ
หลังๆลูกค้าก็คือบอกอุ้ยเนี่ยเขาติดทานกาแฟดำเพราะบางคนอะทานกาแฟดำแล้วบางคนก็บอกเอ้ยสูตรลาเต้เข้มไปเบาไปหนูเลยรู้สึกว่างั้นหนูทำสองสูตรเลย
อืม อืม ค่ะ อือฮึ อือฮึ
ถ้าใครชอบทานลาเต้ก็สามารถทานกาแฟดำอะ mix กันได้
อือฮึ
เข้มอ่อนแบบ
เพิ่มเพิ่มลดได้เลยเพิ่มลดได้
ที่เราชอบเพิ่มช็อตใช่เหมือนเป็น feel เพิ่มช็อตหรือบางคนเนี่ยคือสายแบบ dark ๆเลยทานกาแฟดำก็คือ สองอันนี้เลยค่ะ
อืมอืมแคลอรี่แต่ละชนิดล่ะคะ
ค่ะก็อย่างตัวลาเต้อะค่ะ40แคล
อืม
ค่ะแล้วก็กาแฟดำเนี่ยแค่10แคลอรี่เท่านั้น
10 แคลเท่านั้นเองที่ตั้งอยู่ตรงนั้นหนูจะชงให้ดูใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะวันนี้คือพอชงให้หนูแบบแล้วเนี่ยน้องก็จะชงให้ดูจริงๆแล้วโรงงานแป้งเลือกยังไง
เรามีโรงงานของเราเอง
โอ้
ใช่คือหนูอะวิงไว้อะอยู่มา12ปีตั้งแต่แบบหนูเรียนมหาลัยเลยจนแบบ
อือหือ คุณผู้ชมคงคุ้นหูเนาะวิงไว้เนาะน้องทำมา
ใช่แล้วแบบว่าหนูก็คือตัดสินใจว่าเอ้ยหนูอยู่ในวงการนี้หนูอยากทำผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพมากๆแล้วก็มั่นใจในการแบบใส่สารสกัดเต็มๆหนูก็ตัดสินใจคือสร้างโรงงานเลย
อือหือ อือหือ อือหือ
ตอนนี้มี3แห่งแล้วด้วยค่ะ
แล้วโรงงานที่ได้มาตรฐานคุณผู้ชมขามั่นใจได้
ใช่โปรโมชั่นนะคะ1แพ็คนะคะ250บาทแล้ววันนี้มีโปรพิเศษเลยถ้าซื้อ5แพ็คนะคะจาก 1,250 เนี่ยเหลือ 1,000 บาทนะคะและที่สำคัญตอนนี้เรามีกระเป๋านะคะวิงไว้แถมให้ด้วยสำหรับออเดอร์ที่
อืม อืม อือหือ
1,000 บาทขึ้นไปค่ะ
อือหืออันนี้คือโปรแรกแล้วมีโปรอื่นอีกไหมคะ
ค่ะแล้วก็ถ้าใครแนะนำคือซื้อเป็นแบบเซ็ตใหญ่กักตุนเลยนะคะก็คือ10แพ็ค1,800 บาทแถมกระเป๋าด้วยค่ะ
อือหือ